นับตั้งแต่มนุษย์ค้นพบไฟเมื่อแสนปีก่อน จนวันนี้มนุษย์ได้เปลี่ยนโลกของวัตถุให้เจริญขึ้นมากมาย ต่างมีเงิน มีกิน มีความสุข ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี และโลกก็ยังทันสมัยอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ หลายคนไม่รู้เลยว่าความเจริญต่างๆ กลับทำลายความงดงามในใจของผู้คนที่เคยมีวิถีชีวิตที่สงบเรียบง่ายจนไม่เหลือชิ้นดี จากคนเคยอยู่ร่วมกัน ช่วยเหลือกัน รักกัน กลับแบ่งแยก แตกสามัคคี เห็นแก่ตัว นำมาซึ่งความล่มสลายของจิตวิญญาณ ชาวปกาเกยอ หลายคนเป็นโรคซึมเศร้า มีหนี้สินจนตัดสินใจผิดพลาด รวมถึงการมาของศาสนาก็ได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ประเพณีดั้งเดิม จนเกิดการขัดแย้งทางความเชื่อ ยากที่จะกลับมาเหมือนเดิม พระสงฆ์ชาวปกาเกยอรูปหนึ่งเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้น และรู้ว่าลำพังพระธรรมดาคงไม่อาจต้านพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งที่ท่านตัดสินใจทำคือการกลับขึ้นดอย เพื่อรวบรวมวิถีชีวิตและจิตวิญญาณที่แท้จริงให้คงอยู่ก่อนที่จะล่มสลายไปตลอดกาล พระท่านทำทำไม ทำยังไง ไปมองดูพระครูพิศิษฏ์พัฒนสาร ปลัดสุชาติ วัดห้วยบง จังหวัดเชียงใหม่ ทำกันเจ้า มองดูพระธรรม พระท่านมาทำอะไรบนดอยสูงแห่งนี้ ที่นี่เสมือนจักรวาลบนขอบกระด้ง เปิดโลกกะเหรี่ยงศึกษา ทำให้ได้พบกับโลกอีกโลกหนึ่ง ที่ผ่านมาเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ อาจทำให้เรื่องราวของปกาเกยอสูญหายไป จึงเป็นหนึ่งภารกิจของพระธรรม ศูนย์ปกาเกยอศึกษา บอกเล่าเรื่องราววิถีปกาเกยอ ให้คนภายนอกได้รับรู้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้ววิถีปกาเกยอจะอยู่รอดในโลกปัจจุบันได้ไหม
ใบไม้ทุกใบที่มันอยู่บนยอดสวรรค์มันก็ตก สูงสุดกลับสู่สามัญ การคมนาคมก็สะดวกสบายมากขึ้น มีการพัฒนาในส่วนของวัตถุไม่ว่าจะเป็นของข้าราชการศาสนสถานของพุทธของคริสต์ แม้แต่บ้านเรือนของชาวบ้านก็มากขึ้น เพราะว่าความเจริญเข้ามาปุ๊บเนี่ยจิตใจเสื่อม เมื่อก่อนปลูกข้าวเพื่อเลี้ยงชีพ การเลี้ยงชีพมันต้องดูว่าความต้องการแค่นี้ก็พอ แต่ณวันนี้เป็นเศรษฐกิจธุรกิจไป เมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เนี่ยไฟฟ้ามีไม่กี่บ้านนะเด็กยังไม่ติดโทรทัศน์จะทำวัดเช้าเย็นเด็กมาได้เลย แต่ความเจริญเข้ามา มันดึงเด็ก ไม่ให้มาวัดแล้ว ติดทีวีติดเกมติดโทรศัพท์ แล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับผีสางนางไม้ มันเอื้อต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันหมดไป ชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเขาไม่กล้าที่จะโค่น แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหคิดทำเฟอร์นิเจอร์คิดทำอะไรเขาไม่กลัวในสิ่งที่คิดว่าเป็นผี ในเมื่อไม่มีผีสิ่งเหล่านั้นก็ถูกทำลาย คำว่าปากยอเนี่ย ยอแปลว่าง่าย เกิดยอแปลว่ามนุษย์ ก็คือเป็นมนุษย์ที่ง่ายๆอยู่ง่ายเรียบง่าย มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ณวันนี้นะชนชาติพันธุ์ปากยอ มันปรับตัวไม่ได้อะ
เดิมทีนี่กะเหรี่ยงจะมีเฉพาะที่นับถือพุทธนับถือผีบรรพบุรุษ ลูกเกิดมานี่เขาจะมีสะดือไปทำที่ไปไปไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง ให้ต้นไม้ว่าสิงสางนางไม้อะประมาณนี้ครับ
ลึกๆก็กังวลกันเด็กๆรุ่นหลังเขาจะไปเรียนในเมืองใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่คือพยายามให้แบบยังรักษาประเพณีตรงนี้ไว้แล้วก็อย่างการทำบุญตรงนี้ค่ะก็จะเห็นว่าถ้ามีงานบุญนี่คือการแต่งกายแล้วก็ยังกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
สิ่งเหล่านี้ที่อาตมาอยากจะทำศูนย์ปากยอศึกษาอย่างน้อยเป็นการรื้อฟื้น นานๆไปที่นี่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของปากยอ ให้คนที่อยู่รุ่นหลัง ที่ไม่รู้เรื่องของตัวเองกลับมาดูอีกครั้ง
รูปนี้นะคะมีชื่อว่าออกมาแคลค่ะ ซึ่งพิธีกรรมนี้นะคะเขามักจะทำกันตอนที่คนในครอบครัวค่ะมีอาการป่วยค่ะเขา ซึ่งคนในครอบครัวเนี่ยก็จะไปเชิญหมอผีมานะคะ เพื่อให้มาดูมาทำนายค่ะว่าที่ป่วยเนี่ยเป็นเพราะอะไรแล้วว่าต้องแก้ยังไงด้วยค่ะ
จะอธิบายเกี่ยวกับ ตาดือตาทูค่ะ ที่เปรียบเสมือนกับกุศโลบายที่จะไม่ให้ลูกหลานนั้นทำผิดค่ะ
สิ่งที่ดีที่พระอาจารย์ทำคนส่วนใหญ่ วัยรุ่น เท่านั้นที่ไม่เข้าใจ ส่วนคนที่ไปเรียนอยู่ข้างล่างโดนดูถูกดูหมิ่นเขากลับขึ้นมาปฏิก็ให้ไปศึกษาไปดู พอเขาดูบ๊อบเขาเลยกระจ่าง มันอยู่บนฝาผนังที่อาจารย์อยู่นั่น หมายถึงหลักสูตรของบรรพชน ปรัชญาชีวิตความเป็นมนุษย์
สิ่งที่อาตมาทำศูนย์ปากยอศึกษาไม่ได้หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หวังว่า ทุกคนจะสนใจ เพราะนั้นใครก็ได้ที่มีความสนใจ แล้วก็อยากจะเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของปากยอ ถามว่าวิถีชีวิตของปากยอจะหายไหมมันหายแน่นอน
คาดหวังก็คือศูนย์ปากยอนี่ก็จะทำให้แบบ เป็นแนวทางที่เราจะยังรักษาวิถีชีวิตเนาะประเพณีวัฒนธรรมตรงนี้แล้วก็ทำให้สังคมโลกรับรู้เนาะได้รู้ว่าคือเราเป็นปากยอเรายังมีตัวตนแล้วก็มีวิถีชีวิตที่แบบ สมัยไหนก็ยังคือดำเนินต่อไป
ในเมื่อเราเป็นพระที่ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านพระมันตั้งความหวังให้กับไว้ที่เรา ถ้าความหวังนั้นเราทำให้ได้เนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยเลย แต่ถ้ามันทำไม่ได้รู้สึกอึดอัดเหมือนกัน เช่น ศูนย์ปกาเกอะญอศึกษาวัดห้วยบง เกิดมาจากพลังของ ชาวพุทธที่มาจากที่ทั้งสี่ วัตถุประสงค์ก็จะทำตรงนี้ให้มันเป็นศูนย์ปกาเกอะญอศึกษา ที่มีความพร้อมที่สุด
วัดอื่นมีเรื่องชาดกภาพพุทธประวัติแต่วัดห้วยบงจะมีภาพวิถีชีวิตของกะเหรี่ยงทั้งหมดตั้งแต่เกิดจนตายอย่างน้อยคนแก่คนเฒ่าและเยาวชนที่ไม่เข้าใจวิถีชีวิตกะเหรี่ยงจะได้เรียนรู้คำสอนของบรรพบุรุษที่เน้นเรื่องของการอยู่โดยสันติและแบ่งปันซึ่งกันและกันมีการพึ่งพาตัวเองและเบียดเบียนธรรมชาติให้น้อยที่สุดนี่แหละครับคือการพยายามรักษาความเป็นมนุษย์ที่งดงามดังเดิมให้กลับมาก่อนที่สังคมจะไม่น่าอยู่ไม่เฉพาะคนท้องถิ่นที่ต้องคิดคนเมืองอีกมากมายก็ควรตระหนักกันด้วยแหละครับว่าเราจะเลือกเจริญทางวัตถุแล้วจิตใจเสื่อมลงหรือควรเจริญไปพร้อมๆกันช่วงหน้าไปพบกับพลังศรัทธาของชาวบ้านหลังจากที่พระอาจารย์ได้เข้ามาสร้างศูนย์กลางทางจิตวิญญาณสำเร็จเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามชมกันต่อเลยครับ มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม พระสร้างวัดหลอมรวมพลังศรัทธาชาวบ้านจากอาสมสร้างเป็นวัดห้วยบงกลายเป็นจุดรวมพลรวมบุญรวมปัญญาเปิดโอกาสให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งดีงามที่เคยหล่นหายให้กลับคืนมาดังคำท่านพุทธทาสกล่าวไว้หากศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ
ความศรัทธาต้องมาอันดับหนึ่ง ความศรัทธาก็คือความเชื่อ เชื่อว่าเรามีความจริงใจกับเขา เชื่อว่าเรามีความหวังดีกับเขา เชื่อว่าเรามีศักยภาพที่จะทำให้เขาพ้นทุกข์ ถ้าเขามีความเชื่อ มีความศรัทธาในตัวเรา ทำอะไรก็ง่ายขึ้น
ขณะนี้ เรากำลังเดินขึ้นดอย บ้านกิ่วไม้สาง เนื่องจากว่าฝนตกถนนลื่น รถไม่สามารถขึ้นได้ครับ
ถึงเนินของ กิ่วแม่สังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไปดูศาลา มาเพบุญด้วยกัน ค่ำคืนนี้ เราคงอาศัยที่นี่เป็นหลับนอน เรามาทำกิจสงฆ์ที่นี่ เรามาเยี่ยม ชุมชนที่นี่
เฮียเซ็ตตตตตตไก
พูดถึงนี่นี่เขาบริจาคของนี่ถ้าพูดถึงว่าถ้าบริจาคของจริงๆไม่มีที่เก็บด้วยซ้ำไป แต่พระอาจารย์นี่ ไปออก ที่ในนิสัยเต็มรถแจกให้กับวัดวาพระที่อยู่กันดารคนที่ยากที่จนที่ไม่มีอันจะกินว่าไง ตลอดเชื่อมันมีที่เหลือไว้ในวัดเลย คือสาธารณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นอำเภอกัลยาหรือไม่ใช่อำเภอกัลยาก็พระอาจารย์นี่ไปสมทบไม่ว่าจะเป็นกองทุนข้าวเปลือกมั่ง กองทุนหลายๆอย่างอ่ะไปเกือบทุกที่
ท่านดีค่ะท่านแบบเพราะว่าคือแบบท่านก็ไม่ใช่คนที่นี่เนาะอย่าอยู่ท่านอยู่ที่อื่น เพราะว่าคือท่านก็มาเห็นตรงนี้แล้วก็แบบ คือแบบทำด้วยใจอ่ะท่านแบบ คือทำแบบบางทีมันก็เจอชาวบ้านก็แบบ ก็ต้องทำงานเนาะ บางคนคือจะมาร่วมงานก็แบบไม่ไม่คือมากันไม่เยอะนะแต่ถ้าพยายามแบบ พูดให้ชาวบ้านมาบางทีแบบก็ท้อเข้าใจว่าคือท่านก็ท้อบ้างเนี่ยค่ะ แต่ก็ต้องแบบท่านมีความอดทนเยอะ พี่คิดว่ามันคือบรรลุเนาะ
การเวลาเนี่ยทำให้เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเราทำจริง เขาก็ให้ความร่วมมือ ชาวบ้านให้ความร่วมมือเนี่ยดีมาก พลังกายพลังใจ สุดยอด แต่พลังปัจจัยเนี่ยไม่ค่อยมี แต่เขาก็ช่วยกัน เพราะว่าแต่มาไปไหนมาไหนเนี่ยการมีส่วนร่วม มันต้องเป็นอันดับหนึ่ง มันคล้ายๆว่าน้ำมันพึ่งเรือ เสือมันพึ่งป่า อาตมาก็คิดว่าอยู่ได้ก็เพราะ ข้าวก้นบาตร เขาอุตส่าห์นั่งรถหรือมาถวายให้เราเนี่ย ถ้าเขาไม่ศรัทธาในตัวเราเขาก็ไม่ให้เรา ในเมื่อเขาศรัทธาในตัวเราแล้วเราต้องรักษาศรัทธาให้ได้ เขามีอะไรให้เราช่วยเราก็ไป เวลาขอความร่วมมือเขาก็มา จริงๆภิกษุคือผู้ขอ แต่อย่างที่วัดห้วยบงเนี่ย เรามีพร้อมที่จะให้ ในสิ่งที่ชาวบ้านขาด เรามีอะไรหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งที่จะให้คนอื่น แต่มันขึ้นอยู่ว่าเขาจะรับไหม ประการแรกเนี่ยก็คือที่นี่เนี่ยถ้าพูดถึงสิ่งที่ชาวบ้านได้รับอะ ทุกครั้งที่เขาเข้าวัดมีความสุข เวลามีปัญหาปรึกษาพระ มาวัดเนี่ยหน้าบุดหน้าเบี้ยวนะแต่กลับไปด้วยรอยยิ้ม ถ้ามีประโยชน์ ถ้ามีค่า ชาวบ้านก็อยากจะมาหา เพราะนั้นในส่วนของวัดเนี่ย เราพร้อมที่จะให้ความสะดวกเกี่ยวกับการมา ขัดเกลาด้านจิตใจ พร้อมที่จะให้เขามาประชุมใช้สถานที่เรียนรู้ทุกอย่าง
ข้างหลังที่อาตมาภาพหรือว่าเก้ากับผมอยู่ก็คือหมู่บ้านของอาตมาเองนะ เป็นแดนเกิด เนื่องจากชาวบ้านเองได้ปรารภว่าตรงนี้เป็นดอยสูง เขาอยากจะทำเป็นองค์เจดีย์ขนาดเล็ก มาประดิษฐานไว้ตรงนี้ มองมาที่บนภูเขาก็จะเห็นเจดีย์ อย่างน้อยคนที่มีความโกรธความโลภความหลง มีจิตใจหยาบซามเนี่ยนะมองเจดีย์ก็อาจจะเปลี่ยนความรู้สึกได้ แล้วก็จะให้พี่น้องชาวบ้านนั้นได้ช่วยกัน อาตมาอยากจะมาสร้าง เจดีย์องค์เล็กๆที่นี่สักองค์สององค์เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้แต่ละหมู่บ้านได้มาช่วยกันสร้างนะประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน ว่ากำลังจะประดิษฐานอายุของพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีอย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ก็ขอเจริญพร
เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนชุมชนชาวปกาเกยอที่ได้มีพระเข้ามาเริ่มจากศูนย์แต่ด้วยแรงและพลังใจของท่านที่ไม่เคยหมดไฟก็เริ่มพัฒนาทีละเล็กละน้อยจนเกิดความงอกงามไปทั่วได้สร้างประโยชน์มากมายให้กับที่นี่รวมไปถึงพื้นที่ห่างไกลที่ยังขาดโอกาสขาดการช่วยเหลืออีกด้วย ช่วงหน้าไปติดตามดูวิธีการสื่อสารของพระอาจารย์ว่าทำอย่างไรถึงทำให้วัดห้วยบงเกิดศรัทธาจากผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาร่วมบุญร่วมธรรมเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากให้กลับมาดีขึ้นทั้งทางกายและจิตใจกันครับ มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม การบิณฑบาตกวาดวัดถือเป็นกิจของสงฆ์ที่พระต้องทำ แต่งานที่เกี่ยวกับการก่อสร้างวัดสร้างพระเจดีย์ถือเป็นงานสงเคราะห์ทั้งพระและชาวบ้านอาศัยแรงกายแรงศรัทธาเงินทำบุญสนับสนุนสร้างวัดให้คนมาใช้ประโยชน์อาศัยธรรมชาติจัดสรรอาศัยป่าเป็นตัวตั้ง หน้าที่หลักของพระธรรมสิ่งที่สำคัญคือพัฒนาด้านจิตใจเสียงตามสายเล่านิทานธรรมะคำสอนของบรรพชน เพลงเกี่ยวกับคนหนุ่มสาวซอพระธาตุ เป็นอีกหนทางช่วยคลายความทุกข์ใจ พระนำพระธรรมช่วยปลดทุกข์ช่วยสุขในใจให้กับชาวบ้าน
จากการที่เราเป็นพระที่ออกตะเวนไปตามหมู่บ้านชาวเขาไม่ว่าเผ่าไหนก็ตามเราออก เราพอประมวลปัญหาหรือว่าวัฒนธรรมแต่ละ ชาติพันธุ์ได้นะ โดยเฉพาะพี่น้องปากกยอเรารู้ว่า คนที่ มีปัญหาเยอะ เขาไม่เคยได้ยินความจริง เขาไม่ได้ยินไม่เคยได้ฟังหลักธรรมของพุทธศาสนา เพราะว่าคนบนดอยมีทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอื่น บางทีศาสนาอื่นก็ได้ยินศาสนาของเขาก็เกิดความศรัทธา แต่ไม่รู้เรื่องของพระ และไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าถ้าหากว่าเจอพระเขาจะปฏิบัติยังไง วิธีการทำบุญของพุทธจะมียังไง อาตมาคิดว่า มัน น่าจะ มีพระ ที่ สามารถสื่อสารกับคนส่วนมากได้
บอกคือบอกอสุจะสัจจะสุทิจะมาตัดได้เมื่อ
ที่จริงวิทยุที่อาตมาใช้เป็นเสียงธรรมเพื่อประชาชน ของหลวงตามหาบัว อาตมาเป็นตัวแทนของ พระสงฆ์ที่เป็นปกยอหรือว่าช่วยเหลือพระที่ไม่ใช่ปกยอที่อยู่ตามเขา
เลตามุสุมุสา
และก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาอื่น
เล ตาเลชโมแล้วก็บา
ที่ไม่เคยรู้จักพระไม่เคยรู้จักวัด อาตมาเป็นตัวกลางให้ ก็เอาประสบการณ์เอาความรู้ความสามารถเท่าที่มี สื่อออกไป แล้วก็พูดแบบกลางๆ
พ่อพระอาจารย์เนี่ยจะพูดถึงบทเพลงอุทา หรือว่าตำนาน แล้วก็ การสอน ก็จะโยง เรื่องนิทาน ว่าพระอาจารย์นี่จะสอนอย่างนั้นพูดเรื่องความดีสิ่งที่เราควรทำไม่ใช่เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ตรงกลางแม่ยายคนแก่ๆเนี่ยฟัง ตลอด คนปากยอรู้สึกจะรู้จักท่าน เขาไม่เข้าใจเวลาถวายอาหารนี่ เขาก็ใส่รองเท้านะ <laughs> แล้วเรื่องการประเคนนี่ เขาไม่เข้าใจ
พูดเพื่อ เห็นถึงความสมานฉันท์ความปลองดองความสมานสามัคคี คนที่ฟังรายการวิทยุเนี่ยส่วนมากจะเป็น หนึ่ง ผู้ป่วยติดเตียง ไปไหนไม่ได้แล้ว สองคนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะฟังเยอะมาก เสียใจทว่าโอ้โหถ้าไม่ฟังรายการวิทยุนะเขาจะทุกข์ วันๆเนี่ยเหมือนกับแบกโลกไว้คนเดียว แต่ฟังรายการวิทยุเพราะว่ารายการวิทยุที่อาตมาจัดอยู่เนี่ยมีทั้งธรรมะ มีทั้งซอปากญอเกี่ยวพาดาสีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับนิทานเยอะแยะมากมายเขาชอบ อาตมารวบรวมคนที่มีความรู้เรื่องเพลงอาตมาก็ไปอ่านกับพระอีกรูปหนึ่ง สุดท้ายมารวมกันเป็นแฮนดี้ไดอ่ะ ทีนี้ไล่แจกเลย เพราะนั้นการจัดรายการวิทยุเนี่ย
มี โอ้เลิกกูโคว่า เล สถาญายอมเลบอกเนาะแต่แฮไทยทำ
ไม่รู้สิอาตมาคิดว่าสิ่งที่อาตมาทำอะไร
รายการ
ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จอาจจะไม่เร็วมากนักแต่ก็ประสบความสำเร็จนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราให้ธรรมะเป็นทาน เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าการให้ธรรมะเป็นทานเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่กว่าอะไรอีกอย่างอื่น
โล ปุมาดาแล้วก็ทีนะ
เพราะนั้นวิทยุเราสองรูปที่อยู่ออกเสียงเนี่ย วิทยุเกือบพันเครื่องที่กระจายออกไปแล้ว สังเกตไปไร่เลี้ยงควายเขาก็ฟัง
นอกจากใช้วิทยุกระจายเสียงในการสื่อสารให้ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลฟังแล้วท่านยังใช้สื่อออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อแจ้งข่าวสารความคืบหน้า รวมถึงการบอกบุญญาติโยมให้ร่วมกันพัฒนาวัด พัฒนาสังคมตามกำลังจิตศรัทธามิได้ขาด แม้เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ห่างไกลชุมชนคนเมืองแต่ด้วยการมองเห็นประโยชน์ของสื่อออนไลน์ ท่านจึงใช้สื่อนั้นอย่างชาญฉลาดซึ่งเข้าถึงได้ง่าย
แล้วแล้วเขาจะเปิดเวลาเขาเปิดตอนนี้ไม่เขาจะไม่เปิดเฉพาะฉันรักเธอเธอรักฉันละ เราต้องเอา YouTube ออกมาศึกษาเรื่องนี้ พระอาจารย์น่าจะใส่ลงไป พอกดปั๊บจะออกมาจะได้รู้อีกต่อแล้วคนนั้นเล่าต่อปากต่อปากเออมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ สิ่งที่ดีที่พระอาจารย์ทำ
เราเป็นพระนักเผยแผ่นะ หลักการสำคัญที่เราเป็นนักเผยแผ่ทำยังไงให้คนยอมรับ
พระอาจารย์นำธรรมะเข้าถึงผู้คนมากมาย สร้างปัญญาให้กับชาวบ้าน นำคุณธรรมจริยธรรมมาขัดเกลาใจลดความโกรธความโลภความหลงให้เบาบางลง เราต้องยอมรับครับว่าธรรมชาติของมนุษย์ยังต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสะดวกสบาย ยังต้องพัฒนาหลายอย่างสู่ความเจริญขึ้นสูงสุด แต่ มนุษย์ก็ไม่ควรหลงลืมหรือละทิ้งคุณธรรมศีลธรรมในใจ เพราะเรายังคงต้องอยู่ร่วมกันโดยลดความขัดแย้งที่มีต่อกันให้ได้มากที่สุด
เราต้อง มีอุดมการณ์จริงๆมีอุดมการณ์และก็ มีความอดทน ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
หันธรรมยังพุทธังภิกิติงกโรมาเส พุทธวารันตวรตาติกุณาติยุ
ขอขอบพระคุณพระครูพิศิษฏ์พัฒนสารปลัดสุชาติที่ได้ทำให้เราเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในดอยสูง สูงจนพวกเราเห็นแล้วอยากทำตามเลยครับ อย่าลืมติดตามชมพระธรรม เลิฟกดไลค์ใช่กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ